อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomny vivi วันนี้หน้าสดมากค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เล่นเกมกันค่ะ แต่ว่าเราจะมาทำหนึ่งวันวิดปาง ก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกนะคะ เราก็ต้องแต่งหน้ากันก่อน ซึ่งมันเช้ามากทุกคน เสียงนก ร่าเริงสดใส มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันแต่งหน้ากันเลยค่ะชาดา และวันนี้นะคะ ตัวช่วยดีๆของปางนั่นก็คือ นี่เลย BabyBright CC Plus Cream CC ครีมตัวเด็ดผิวหน้าใสเปล่งออร่า พร้อมบำรุงผิว
รองพื้น CC งานผิวขาวกระจ่างใสตลอดวัน พร้อมกันแดดไม่อุดตันกันน้ำกันเหงื่อเบาบางเกลี่ยง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะผสานการบำรุงวิตามินซีเข้มข้น วิตามิน บี สาม และไฮยาลูรอน บำรุงผิวหน้าให้ชุ่มชื่น และดูอิ่มน้ำ ลดความหมองคล้ำในราคาเพียงแค่ สี่สิบเก้า บาท สามารถหาซื้อง่ายๆได้ที่ร้านคามาเซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศ หรือจะสั่งซื้อทางออนไลน์ ปรางก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้ description เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาใช้ตัวนี้เลยอ่าเกลี่ย โอ้โห คือเกลี่ยง่ายมากทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะคะช่วยลดความหมองคล้ำอย่างที่ปางบอกไปนะ จะสามารถเห็นได้ว่าความกระจ่างใสจะเพิ่มขึ้นมาค่ะ ใต้ตานี่คือไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลยนะปางเป็นคนที่ใต้ตาดำมาก จากวันนี้ก็คือไม่ได้แต่งหน้านะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่ยังไม่ได้แต่ง ฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่แอบเกลี่ยแล้วนะ นี่ โอ้โห เนียนเป๊ะปังในราคาเพียงแค่ สี่สิบเก้า บาท เป็นแบบซองพกพาง่าย สามารถเอาไปสะดวกแต่งที่อื่นก็ได้ นี่ทุกคนดูตอนนี้นะคะ ปางก็แต่งไปแล้วหนึ่งฝั่ง กับอีกฝั่งหนึ่งก็คือหมองคล้ำ อีกฝั่งหนึ่งก็คือไบรท์ โอ้โห สุดยอดมาก นี่ และถ้าเกิดว่ามันยังปกปิดไม่มากพอนะคะ ก็เราสามารถใช้ตัวนี้เลย นั่นก็คือ
BabyBright CCVitaminCPowderPact
ใช้คู่กันเนี่ยปกปิดได้เนียนแบบไม่โป๊ะเลย มา เดี๋ยวเรามาแต่งให้ครบทั้งหน้าดีกว่าค่ะ ตอนนี้งานผิวก็เสร็จแล้วนะคะ เพียงแค่เราใช้สองตัวนี้คู่กันนะคะ เราก็จะได้งานผิวที่บริ้งไบรท์เนียนมากครับทุกคน เดี๋ยวไปแต่งต่อให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกัน
A few moments later.
ทาดา เสร็จแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวนะคะ แล้วเราก็จะขับรถออกไปกันเลย วันนี้เรานัดคนสำคัญเอาไว้ด้วยค่ะทุกคน ตื่นเต้น อยากรู้ไหมว่าเป็นใคร รอติดตามไปพร้อมๆกันครับผม ไปกันเลย สวยเหมือนกันนะเราเนี่ย อะ สวยเลิศอยู่บนรถแล้วค่ะ คุ้นเคยไหมคะ มุมนี้ก็คือมุม เวลาไปไหนคนเดียวก็จะเป็นมุมนี้ตลอดด้วยทุกคน มุมนี้เลย อยากให้อยู่ด้วยตอนขับรถ เปิดประตูบ้านก่อน บ้านก็จะเป็นระบบแบบประตูอัตโนมัตินะจ๊ะ เราก็สามารถที่จะออกไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวก แต่ว่าแค่ประตูบานใหญ่นะ บานเล็กอีกสองบานก็คือไม่อัตโนมัติ อัตโนมือ ทำไมไม่อัตโนมัติทางบ้าน ไม่เข้าใจ ไป ค่อยๆขับฮะ กับว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ที่บ้านไม่มีอะไรกินเลย นอกจากเมี่ยงคำค่ะทุกคน มันคือขนม มันคือของหวาน มันคือของทานเล่น มันไม่อิ่ม เดี๋ยวเราค่อยไปหาของกินข้างนอกกันแล้วกันค่ะ ไปกับคนที่เรานัดเอาไว้นะคะ เฮ้ยมุมนี้ก็เท่ดีเหมือนกันนะ เอาจริง ขับรถก่อน วางกล้องไม่ได้ มันคว่ำอันตรายด้วย เราเจอกันที่ถึงที่หมายค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางต่อ เราเจอบุคคลที่เรานัดเอาไว้แล้วค่ะ นั่นก็คือไอ้เต้าหน้าม้าแตกไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะขับรถไปอีกที่หนึ่งนะคะ ซื้อเครื่องดื่มนิดๆหน่อยๆโอเค ขึ้นรถกันดีกว่า วันนี้ฟ้าสวยสวยสวยเหมือนคนถ่ายเลยว่ะ บ้า
หน้าดำมากเลยอ่ะแป๊บนึงนะขอหาของก่อน
สว่างขึ้นยัง
ขอหาของแป๊บนึงนะ
หาอะไร
แป้งนี่ไม่ได้เอาแป้งมาด้วย
แม่ ทำไมมันถึงเหมาะเจาะอย่างนี้เนี่ย นี่เลยครับทุกคน
BabyBright CCVitaminCPowderPact
เนียนไหม
เนียนแบบนี้เลยนี่
กิฟเลยนะ
เออใช้เลยใช้เลย
แป๊บนึงนะ ขอลองก่อน โอ้โห นี่คือผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ
<laughs> ใช้จริง
เฮ้ย
ยัง
ใช้แล้วเนี่ย อย่างเนียนอ่ะ เนียนมาก เนียนกิฟ
มันเนียนกิฟมันเนียนกิฟมันเนี้ยบอกเลย
คือปกปิดความมันด้วยได้ใช่ไหม
ใช่ปกปิดมันด้วย แล้วก็เนียนไม่โป๊ะชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ย
ว้า ว
everyday look อ่ะเออ
โอ้โห ชอบแบบบางดีอ่ะ ดีนะเนี่ย วันนี้ไม่ได้เอาแป้งมาพอดีเลยฉันขอละกัน
เฮ้ยร้อยห้าสิบเก้าบาทเองไปซื้อเองดิ
ไม่เอา
ไปซื้อที่เซเว่นเอง
ขออันนึง
แบ่งกันได้ปะล่ะ
ไม่ได้
อันเดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟกันดีกว่า พี่แจงเอาแป้งไปแล้วกันเลี้ยงกาแฟปะมาพี่แจงกินอะไรจ๊ะ
เหมือนเดิมปางชอบกินอะไรมากที่สุดเมนูที่ชอบกิน
ปัง
โอเคค่ะ คาราเมลไมคาโต้
เอ้ยถ้าไม่รู้ใจกันจริงนี่ไม่รู้นะเนี่ยพูดอะไรออกไปอ่ะ
อ่ากินอะไรดีอะ
เอาจะปั่น
อยากอยากกินพวกสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ลาเต้อะไรเงี้ยมันไม่มีใช่ไหมไม่เอาอะ
จะปั่นหรือจะปั่นหรือเย็น สตรอเบอรี่เอาเป็นชีสเค้กไหมล่ะ
ไม่เอา เอาเมนูปกตินี่แหละ
จะเอาปั่นหรือเย็น
เย็นเย็นเย็นต้องสั่งว่า
เมื่อก่อนอะคือแบบว่าชอบแบบเพื่อนๆชอบพูดแบบว่าเฮ้ยเวลาสั่งภาษามาก็ต้องสั่งภาษาอังกฤษนะเว้ย
สั่งภาษาไทยเขาก็รู้เรื่องไหม
เมื่อก่อนไงตอนเด็กๆอะแบบโอ้โหเก่งเลยอยู่หน้าร้านท่องเลย ฟรปปูชิโน่ฟรปปูชิโน่ venti venti เข้าไปพี่คะคาราเมลแก้วใหญ่ค่ะ เขาก็รู้เรื่อง
อืม ได้แล้ว ว้า
ได้แล้วจ้า
ว
แม่ ไม่กลัวก็กลัว
แต่เราไปไหนต่อ
เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านกันค่ะ
ป้าจะซื้อบ้านให้เจ๊งอยู่
ไม่ได้จะไปดูบ้านธรรมดานะ จะไปกินของฟรีในหมู่บ้าน
เขามีอะไรให้กินน้ำเปล่าเหรอ
โอ้ปกติเวลาโครงการหมู่บ้านก็จะมีแซนวงแซนด์วิชให้ไง
โอ้คุณโควิดเขาคงไม่แจกหรอก
หรอ
อืม
ไม่เจ๋งหรอไม่ไม่ไปแล้วคือวันปกติบางก็จะทำงานอยู่บ้านนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวันไม่ปกติอย่างเนี้ย ก็คือวันที่เราทำงานเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้ว เราก็จะไปทำนู่นทำนี่ อาจจะออกไปซื้อของอะไรเงี้ย แต่วันนี้ปังว่างไง แล้วพี่แจงก็ว่างด้วย ก็เลยโอเค เราไปดูบ้านกันดีกว่า เราจะย้ายบ้านไปอยู่ด้วยกันค่ะ
One hour later.
ก็เราก็ดูบ้านหลังแรกเสร็จแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้ถ่ายข้างในให้ดูเพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายนะ ไป เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งกันต่อเลย สายตาอาจจะไม่ได้อยู่ที่กล้องนะ เพราะว่าต้องอยู่ข้างหน้า
มันขับรถอยู่
ไปครับแต่นี้เป็นแถวบ้านปังเลยนะ พี่แจงอาจจะย้ายมาอยู่แถวบ้านปังก็ได้ ใครจะไปรู้ ชอบไหมฮะ
ชอบ คือตอนนี้เนี่ยแจงกับน้องปางก็ได้ไปดูบ้านแล้วนะคะ มีหลังที่ถูกใจแล้วด้วย แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องไปดูเรื่อยๆก่อนวันนี้เนี่ยน้องปางก็ขับรถให้แจงทั้งวันเลย แต่ว่าคลิปอาจจะยังไม่จบแค่นี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปทำอะไรที่มันสนุกสนุกกันยิ่งขึ้นกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นซื้อของเลยก็ตามแต่ แต่ตอนนี้หิวมาก กะว่าจะให้น้องปางพาไปเที่ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวแจงกับน้องปางก็จะย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะ หมายถึงมาอยู่ใกล้กันนะอยู่ใกล้กัน
จ้ะ
ขอไปกินข้าวด้วยทุกวันเลยได้ไหม
ได้มาดิแม่ต้อนรับอยู่แล้ว
เอออยากกินปูอ่ะอ้าว
เออแม่ชอบบอกให้เอาปูให้พี่แจงบ้านอยู่ใกล้มากมั้ง
<laughs> ปกติจะจะอยู่รังสิตนะคะ แต่ว่าน้องปางเนี่ยจะอยู่แถว
รอบสอง
โคตรไกลนะคะ
เกือบติดสมุทรสาครอ่ะทุกคน
อืม อันนี้คือไกลมากนะคะ ไกลกันมาก แต่น้องปางก็ยังพยายามขับรถมาหาอยู่ แบบเอาของมาให้นู่นนี่นั่นพาไปเที่ยวอะไรเงี้ยนะคะ ก็ ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อาจจะได้ย้ายมาอยู่ใกล้กันมากขึ้นกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอะไรที่สนุกสนุกกันดีกว่า เพราะน้องปางขับรถแบบเวียนหัวมากนะคะ
ทำไม
สังเกตได้จากกล้องแจงนี่คือจะสั่นตลอดเวลา ตอนนี้อยู่บนรถนะคะ
<laughs> ไม่เวียนขับปกติเลยเนี่ย
แต่เราจะบอกว่าน่าแปลกใจมาก เพราะว่าเราอะดูบ้านใช่ไหมคะ วิธีการดูบ้านเนี่ยเขาจะพาเราขับรถแล้วก็ขึ้นรถกอล์ฟไปดูหัวเหอะเนี่ยทุกคนจะเห็นสังเกตเห็นทรงหัว ตอนนี้คือกระเซิงหมดแล้วนะคะ แต่หน้าไม่มันเลย แล้วก็หน้าเป๊ะมากยังคงนวลเนียนอยู่เลยทุกคนดูดิ
แต่ปากคือหลุดแล้วนะ
เออปากหลุดแล้วแต่หน้ายังอยู่นะคะ
แต่หน้าได้
คือเรียกได้ว่าเป็นไอเทมที่
เหมาะสม
ดีมาก เหมาะมากๆกับสายลุยอย่างพวกเรา
เดี๋ยวเราจะลงไปซื้อของกันแล้วนะคะ ร้านที่เรามาเนี่ยจะเป็นร้านขายของเกี่ยวกับเกาหลีทั้งหมดเลยค่ะทุกคน
Korea girl
โอ้วันนี้เราเป็นสาวโคเรียนะไปซื้อของกันดีกว่าค่ะ จะได้เอาไปกินที่บ้าน
ครับผมไป let's go
อย่าลืมใส่แมสนะคะทุกคน
กี่พันวะเนี่ย
เป็นแสน
รับบัตรไหม
รับแหละ ต้องรับแล้วแหละนาทีเนี้ย
ไปเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กัน
จ่ายใจเองกัน
นี่นะคะ สมนีผู้ซื้อของกินแบบไม่เป็นยังเป็นยัง
หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหกบาทค่ะ
ใครจ่าย ไปกลับบ้านดึกแล้วเดี๋ยวเคอร์ฟิว
โอเคโอเค
ด้วยปางมันจอดรถเกือบไปแล้วเกือบโดนแล้วดูดิทุกคนจอดรถโคตรน่ากลัวเลยอ่ะแต่เกือบเปิดประตูออกไม่ได้อ่ะแกรู้ไหมว่าแกจอดรถเกือบชนอ่ะ
ก็เผื่อไว้ไง ให้คนเขียวเล่น ปิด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 เดี๋ยวนี้
สิ่งที่แจงกับปางกลัวที่สุดคือจอดปางมันเข้ามาทำไงอะ
ไม่เข้าเราเดี๋ยวขับเร็วๆหนี ขับหนีก่อนขอเวลาขับรถกลับบ้านก่อนนะคะทุกคนสักครู่ ถึงบ้านแล้ว แต่ไม่ใช่บ้านเรา เราก็จะแวะกินกับข้าวกันเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่จะแยกย้ายเพราะว่ามันมีเคอร์ฟิวนะคะทุกคนเราไม่สามารถที่จะกลับดึกมากได้ หัวมันมาก หัวแบบไม่ไหวแล้วอะ
แต่หน้า
แต่หน้ายังสวย ปากก็คือหลุดนิดนึงเดี๋ยวเรากลับไปดูที่บ้านนะคะ ว่าเราได้อะไรมาบ้างอ่ะโอเคขอกินข้าวก่อน
ครับผม
A few moments later.
ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เกือบไม่ทันเคอร์ฟิวแน่ แต่ว่าเราก็กลับมาทันนะคะ พร้อมกับอาหารเกาหลีมากมายที่เราได้ซื้อมาในวันนี้นะคะ โอ้บอกเลยว่าวันนี้เหนื่อยมาก เป็นการออกไปข้างนอกที่แบบใช้พลังงานเยอะมากเพราะว่าขับรถทั้งวันเลย นี่ก็จะมีทั้งคิมบับขนมแล้วก็ของอื่นๆเลยนะคะ เยอะแยะเลย ขาไก่ค่ะ ขาไก่อันนี้เขาบอกว่ารสชาติคือรสนะคะ มีมันปูสำหรับเอาไว้คลุกข้าวด้วยค่ะทุกคน และเราก็มีต็อกโบกี้นะคะ ที่เราสามารถอบไมโครเวฟเราก็ทานได้เลยค่ะ โอ้โห คือสะดวกมากอันเนี้ย แต่ทุกคนสังเกตไหมคะว่าวันนี้เนี่ยหน้าของปางก็ยังคงเป๊ะอยู่นะคะ ยังดูใสแล้วก็ไม่มันอยู่ค่ะ เพราะว่าตัวช่วยดีๆอย่างนี่เลย BabyBright CC PlusCream นะคะ ใช้คู่กับอันนี้ค่ะ
BabyBright CCVitaminCPowderPact นะคะ
ทำให้หน้าของเราเนี่ยเป๊ะปังทั้งวันเลยค่ะ สองตัวนี้นะคะหาซื้อไม่ยากเลยค่ะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านคามาดเซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะทุกคน หรือจะสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ลิงก์ใต้ description ข้างล่างนี้เลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ ก็จบลงไปได้ด้วยดีเลยค่ะทุกคน ถ้าใครเนี่ยอยากจะดูคลิปทานอาหารเกาหลีที่บางซื้อมานะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของsoomnyviviiนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันใต้ล่างนะ ว่าอยากจะดูต่อหรือเปล่า สำหรับวันนี้ปางต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย